มาดูกันการขับเคี่ยวแห่งสายน้ำเจ้าแห่งสายน้ำวันนี้ใครจะเป็นผู้มีชัยชนะในเรือสิบถึงสิบสองฝีพายที่ หนองหลวงหนองหลวงเทศบาลตำบล หนองบัวสิงห์วันนี้ครับมาดูกันขับเคี่ยวกันมาสู้สีกันมาถ้าเป็นภาษาพวนจะว่าสู้สีกันมาสู้สีกันมาแล้วครับผม
อำนาจเจริญอยู่ฝั่งนี้อำนาจเจริญอยู่ฝั่งนี้ มุกดาหารอยู่ฝั่งทางโน้นตอนนี้กำลังขับเคี่ยวกันมาอย่างหนักระหว่างเรือทั้งสองลำมาดูกันที่ว่าลำไหนจะเข้าสู่เส้นชัยก่อน ระหว่างเรือจากมุกดาหารกับอำนาจเจริญนะครับอำนาจเจริญอยู่ฝั่งทางโน้น
คือเอียงเลยบัดนี้
มุกดาหารอยู่ฝั่งทางนี้สาวสวยจรัญพรตอนนี้นำมานำมาหนี หนี สาวสวยจรัญพรหนี เข้า เส้นชัย รอผลการตัดสินอย่างเป็นทางการจากคณะกรรมการ
ผลการตัดสินอย่างเป็นทางการ คู่ระหว่างสาวสวยจรัญพรและหนุ่มเมืองมุกสองผู้ชนะได้แก่เรือ
หนุ่ม
หนุ่มเมืองมุกสอง
เมืองมุก